พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่
สวัสดี
ดีครับ
ะ
ครับ
วันนี้ หมายเลข
ท้ายสองตัวเอาไม่ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่ต้องเลขท้ายสองตัว
ทำไม เลขท้ายสองตัวเห
อันนี้เหรอ
วันที่ 30
รอ เออ
อ๋อ
30 แล้ว
หวยออกเหรอ
ใช่
ใช่
มาออกนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
เออทำไมอ่ะ
้ นึกว่าออก
ทุกปีเขาจะไม่ได้ออกเขาไม่ได้ออก
ที่สอง
no
หลังปีใหม่
ไม่
เออเป็นอย่างหนึ่งที่เพิ่งจะรู้
อ๋อเหรอ
เขาออกส่งท้ายเผื่อจะได้เป็นโบนัสไง
อ๋อเอาก่อน ได้รางวัลปุ๊บไปเที่ยวเลย
ใช่
โอเค
เขาคิดอย่างนั้นจริงเหรอ่ะ
จริงครับ
โอ
เขาไปเที่ยวตั้งแต่28 แล้วครับ
้ เออ อ่านะก็ขอให้ทุกคน
โชคดี
โชคดีมีชัยมีโชคมีลาภ
ครับ
อืม
เออในวันนี้ละกันแต่
ได้แล้วก็อย่าลืมไปทำบุญ
เออ แต่ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่วันนี้วันที่30
ครับ
นอกจากเรื่องนั้นที่สำคัญและพวกคุณเนี่ย เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
สำคัญมาก
นี่บางคนเขา
เพราะว่า
รอลุ้นผมเลยนะว่าเขาจะได้เลขอะไร
ฮะ
ๆเอาไปแทงหวย
อ๋อหมายถึงลำดับที่เขาลงอันนั้นเลยเหรอ
อืม ใช่
ใช่
โอ้เหรอ
ใช่
เออหมดเบิดคำสิว่า
เบิร์ดคำซีวาโอ้ยไม่ได้คิดเลยเหรอว่าเนี่ยมัน
<laughs>
คนไทยพี่คนไทยสิ่งรอบตัวเป็นเลขหมด
ไม่แล้ววันนี้คือวันที่30คือเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวคือมันเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยแทงตอนเช้า
รอง รองจากวันที่กำลังจะ
แทงตอนเช้าหวยออกตอนบ่าย
อืม
แล้ว
อืม
ได้
เหรอ
แทงได้เลย
ผมต้องทำด้วยความเร่งรีบ
ใช่พี่ขอเบอร์หน่อยเอาไปแทงก่อนเออ
ขอเบอร์ด่วน
เออ
แทงเลยสามตัวร้อย
แทงเลย สามตัว
โต๊ะเต็งมาเลย
เออ
เออ
เออเอ้ย
ใต้ดินบนดินได้หมดละตอนเนี้ย
เออไอสิ่งที่จะพูดนี่คือความสำคัญตรงที่ว่า
อืม ไม่ได้ฟั
<laughs>
กำลังจะปิดเออฟัง
งนะเลย เออ
เออ
กันหน่อยกำลังจะปิดรับลงทะเบียน
ใช่
เออนับถอยหลังยังไม่ถึง48ชั่วโมง
ไหว้ครู ใช่
ใช่
มันคือเขาเรียกอะไรวัน
เออ
ให้มันตื่นเต้นเหมือนหวยบ้าง
รอง เออ
นะอันนี้ใจความสำคัญให้มันตื่นเต้นเหมือนว่าเฮ้ยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเราต้อง
เฮ้ย อ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
ลงทะเบียน
อืมจ้ะ
อ้าวไงต่อ
ไม่มีอะไร ลืมไปว่าลงทะเบียนพอดีอ่ะ มาวันนี้รายการเราเที่ยงไง
ใช่
อ่า
จะซื้อทันไหมสมมติว่าถ้ารีบติดต่อมาให้ลุงขอลงทะเบียนแล้วลุง
เออ ผม
ให้เลขลำดับ
ผมต้องรีบเคลียร์
ลุงให้เลยใช่ไหม
ใช่
ก่อนบ่ายสามครึ่ง
ใช่
อุ้ยไม่ต้องก่อนเที่ยง
เอาก่อนเที่ยง
ใช่เพราะบางคนก็บางที่ก็ปิด
เออ ก็รายการเราเที่ยงนี่ไงเดี๋ยว
เออ
หมายถึงว่าดูเสร็จลงเลย
คนก็เอ้ย
เออ
เออรีบลงเลยอ่ะภายในครึ่งชั่วโมงนี้
ใช่
ได้ได้ได้
ใช่
ได้เลขไปจัดการ
ได้จัดการ
โอ้นี่ต้องแบบว่าโน้
สุดยอด
มน้าวจูงใจขนาดนี้เลยเหรอ
มีทุกปี ไม่มีทุกปี
เออ
มีทุกปีจริงๆอ่ะสำหรับคนโชคดี
ใช่ใช่มีทุกปีจริงๆ ใช่
อ่ะ มาเข้าเรื่องเคหสถานวันนี้
ครับ
อันนี้คืออะไรหอไอเฟล
ใช่
ดีไหมคะเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านหนูค่ะมองเห็นนะผ่าน
ดีดีดี ดี
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ลอด
สถานที่ท่องเที่ยวของฝรั่งเศส
สถานที่เราตกกลางคืนนี่วิบวับวิบวับวับวิบวับเลยแล้วสัก
เออ
อืม
พักนึงผ่านมาได้
ไฟฟ้ารั่ว
นี่เคยเจอบ้านหนึ่ง ก็เขาเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยแล้วปรากฏว่าเจ้าบ้านชายอ่ะไม่อยู่แล้ว เนื่องจากว่า ท่านอาจารย์ให้เหตุผล
เขาย้ายบ้านเหรอ
เขาเข้ามาอยู่แถวๆที่บริเวณตรงนี้แล้วเขาลอดผ่านทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ อ๋อ
คือพอวันถึงวันที่ชงอ่ะคือเจ้าบ้านชายเขาเส้นโลหิตในสมอง
ชง แตก
เลย
อืม
เนี่ย แล้วคนที่อยู่ต่อก็ไม่รู้
ครับ
อืม
แต่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้ายังขืนอยู่อย่างนี้
เป็นเหมือนกัน
เขาเรียกอะไรเจ้าบ้านลำดับต่อไปที่ขึ้นมา
ก็เป็นเหมือนกัน
ที่เป็นใหญ่รองลงมา
อันนี้มันสัมพันธ์กับเรื่องทิศทางบ้านด้วยนะ
อืม
อ่า
เพราะจะมีบางบ้านทิศทางที่แบบเขาเรียกว่าเป็นบ้านมรดกที่ท่านอาจารย์มักกล่าวอยู่เสมอ
คือนับจากกลางบ้านใช่ไหม
ใช่
ออกไปว่าไอ้หอไอเฟลเนี่ยอยู่ทางทิศไหนของบ้าน
ใช่
จะโดนที่นั้นเป็นหลักก่อน
ใช่
อืม
อืม
คืออย่างนี้เนื่องจากกระแสไฟฟ้าแรงสูงพวกนี้เนี่ย คุณสังเกตไหมว่าเขามีเส้นสายไฟฟ้าหมดเนี่ยกี่เส้น
โอ้
คุณเคยนับกันไหม
น้ำนับไม่ได้
มันนับไม่ถ้วนเหรอ
ไม่นับได้แต่มันเกิน
10 อ๋อเหรอ โอ้ย
ผมเคยไปยืนนับอยู่
อาลุงพูดไป
อย่าไปนับมันเลย
เกินจริง
แต่มันเยอะจริง
หลายสิบอะหลายสิบ หลายสิบจริงๆเพราะมันมี แขนยื่นออกมาอย่างนี้แล้วมันมาทีละสี่นึกออกไหม
ครับ ครับครับ
มันไปทีละสี่ข้างบนสี่สามชั้นเนี่ย
ครับ
เท่าที่นับได้ในแผงนี้ก็ปาเข้าไป12แล้วนะ
ครับ
ยังไม่ได้นับแผงอื่นอีกนะ
เกิน เกิน
เออ
เออเพราะบางทีมันซ้อนกว่า
ประมาณ30 กว่า
ใช
ซ้อนกันอยู่
ใช่
่
ด้วยอืม
คือเรื่องของเรื่องคือ เวลากระแสไฟที่มันวิ่งออกมาจากโรงผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
อ๋อ
มาตาม เส้นทางเนี่ย
มันมี supersonic
มันจะมีเรียกคลื่นไฟฟ้า
เออใช่
คลื่นเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่ามันออกมา
ที่อาจารย์จะเรียกว่า EMF ใช่ไหม
มันจะโผล่จริงๆมันมีอยู่แต่เรามองไม่เห็น
มันส่งผลเอออีกแล้วเหมือนขึ้น
ใช่
คือมันบางคนเขาจะว่ามองไม่เห็นมีอะไรแต่จริงๆมัน
ตรง โอ้มัน
อ่า
มีแบบเป็นปั๊บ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 ออกมานึกออกไหม
อื
นึกออกไหมเพราะมันมาจากโรงงานที่ผลิตโดยตรง
ม มันก็คือปล่อยมาตามเส้นนี้
ถ้าคุณดูพวกหนังการ์ตูนจะเห็นชัด
อ่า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 
หนังการ์ตูนจะบอกมีแป๊บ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 เป็นสีน้ำเงินเป็นสีแดงสีอะไรนั่นแหละ
อ่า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  ค่ะ อืม
ท่านอาจารย์บอกว่ามี
ค่ะ
แล้วเราปล่อยออกมาเนี่ยจากโรงงานโดยตรงเนี่ยแล้วขึ้นเสาอย่างเนี้ย มันเป็นหลักหมื่นกิโลวัตต์
โวลต์ อ๋อ
คือความแรงมันสูง
คือยิ่งเสายิ่งใหญ่เท่าไหร่ความอนุภาคความแรงมันจะเยอะ
ใช่กระแสมันสูง
เพราะว่ามันจะไปมันเหมือนก่อนที่จะเข้าเมืองอ่ะมันจะใหญ่มาก่อนใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วค่อยมาเล็กเล็กเล็กอ่าค่อยเล็ก
ใช่ ใช่ไปกระจาย
อืม
เล็ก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 อ่า
สถานีย่อย เพราะนั้นหมู่บ้านใดที่แบบว่าสร้าง
ใต้
แล้วมีสายฟ้าแรงสูงนี่พาดผ่าน
โอ้โห
แล้วเส้นทางที่คุณเข้าหมู่บ้านเนี่ยยังไงต้องรอดตรงนี้แน่นอนเนี่ย
อ่า
สุขภาพเสียทุกคน
ลุงหนูไม่อยากจะคิดถึงเลยสมมุติว่าทุกคนเนี่ยรู้เรื่องฮวงจุ้ยเรียนฮวงจุ้ย
อืม อืม อืม
แล้วบ้านตัวเองอยู่นี่แล้วย้ายออกกันหมดเลยอะ
อืม
ไม่กลายเป็นหมู่บ้านร้างมันไปหมดแล้วนะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ต้องยอม
ต้องยอมใช่ไหมเพราะว่ามันถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ชัยภูมิเสียหายมันส่งผลต่อชีวิตถูกต้องไหม
แต่ถูกต้องแต่คราวนี้ถามว่า
ใช่
จะมีแฟนคลับเราสักกี่คนที่แบบอยู่หมู่บ้านนี้ จำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบ
อืมอืมอืมเขา
คือคนที่ทราบก็อาจจะยอมออก
อ่าอ่าอ่า
ใช่
หรือว่าแต่คนที่ทราบก็ไม่ยอมออกก็มี
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคนที่แบบไม่ทราบเลยไม่เคยเรียนก็ไม่สนใจก็ยังอยู่ต่อไป
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าโรคที่ตัวเองเป็นมันมาจากอะไรสาเหตุทำไม่มันรักษาไม่หายทำไมคนเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กันตลอด
ใช ใช่ ใช่
ใช่ครับ
เออ
โดยเฉพาะโรคอะไรรู้ไหมโรคมะเร็ง
อืม
โรคหลอดเลือด
ครับ
อืม
โรคสมอง
ค่ะ
โรคหัวใจ
เฉียบพลันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่อย่างรุนแรงอ่ะ
ร้ายๆอืม
เพราะฉะนั้น
มันร้าย
เวลาเราเจอกระแสไม่ใช่ประทานโทษครับเวลาเราเห็น หมู่บ้านหรือบ้านใด
อืม ค่ะ
ที่เส้นทางคุณเนี่ยต้องผ่าน
อ่าฮะ
นะ และอีกอย่างก็คือ เสาที่ตั้งเนี่ย ห่างจากบ้านคุณเนี่ย
โอ้
ไม่ได้เป็นหลัก10
มากน้อยแค่ไหน
กิโลเนี่ยอันตรายหมดทุกบ้าน
เนี่ยบางทีที่ลูกศิษย์เคยถามไง
อืม
ว่าระยะแค่ไหน มันต้องมองด้วยตาเห็นณบริเวณตรงนั้นด้วยมันขึ้นอยู่กับขนาดของเสาด้วยขึ้นอยู่กับตัวบ้านของคุณด้วยเราบอกไม่ได้หรอกว่าสัก
ใช่ เสา
500 เมตร
พวกนี้เนี่ยต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำความสูงไม่ต่ำกว่า35
เออ
เมตร
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นระยะที่คุณบอกว่าทุเอาเสาล้มลงมา35 เมตรไปจากบ้านคุณอีก100 เมตรนี่ก็ยังส่งผลอยู่นะ
ตาโตว่าต้องห่างสัก5 กิโลอ่ะ
ใช่ท่านอาจารย์บอกต้องเป็น5 กิโล
อ๋อ
อืม
เห็นไหมอ่ะ
แต่ปรากฏว่าเรามี บ้านลูกศิษย์หลายบ้านที่เวลาเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจ
ค่ะ
เห็นอยู่ใกล้ๆเลยไม่ถึง200 เมตรเลย
อืม
แล้ว
แล้ว มันมีผล
นี่แหละนี่คือสาเหตุ
แต่บางท่านไม่เข้าใจ นึกออกไหม
ครับ
ใช่
บางท่านบอกบ้านนี้ฉันไม่เห็น
ไม่เห็นคือไม่มีเหรอ
ก็มีนะบางทีผมก็เป็นยืนส่องดูเฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆนะแต่ผมต้องเรียกเจ้าบ้าน
อ่าแต่เขารู้นะว่ามีเขารู้ว่ามีอยู่ภายในบ้านแล้ว
แต่ผมเรียกเจ้าบ้านออกมาดูว่าอ่ะพี่ลองมาดูเนี่ยหน้าถนนเนี่ยไปยืนกลางถนนแล้วพี่มองไปได้มีไหม
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
มี
เออ
แล้วพี่ลองไปเดินว่าเดินออกไปซอยนี้ไปอีกซอยหนึ่งอ่ะมุดคุณอยู่ซอยหนึ่งคุณเดินไปซอยสามที่มันใกล้ไหมมันก็ใกล้
อืม
ถามว่าระยะนี้พี่เกิน100 เมตรไหมไม่เกิน
อ่า
อ่าโดนแน่ๆแหละ
โดนแล้วมันจะรุนแรงอีกทีหนึ่งเมื่ออะไรรู้ไหมเมื่อเสาไฟฟ้าแรงสูงนี้ไปตั้งอยู่ในบึงน้ำ
เอาเบา
หมู่บ้าน
นึกไม่ออกเลย
ปลาตายไปแล้ว
มันมีไง ไอ้ที่เราพูดเช่นนี้เพราะมันมีจริงๆ
อืม อ่า
คือหมู่บ้านเนี่ยมันมีสระ
อืม
นึกออกไหม
แล้วมันจะต้องเป็นเส้นทางที่ผ่านเขาก็เลยต้องมาปัก
อ่า ปักอยู่ในบึงน้ำ
ไม่งั้นมันห้อยย้อยเกินไป
ใช่
มันต้องอยู่ในระยะที่เขากำหนด
ใช่ ที่เราเห็นบ่อยๆก็เพิ่งไปมากันหยก
นี่ยิ่งส่งผลเสียหาย
ๆใช่
ใช่
กลายเป็นน้ำปะทะไฟ
อันนี้ดิ้นรุนแรง
อยู่ทิศไหนของคุณดิ
แล้วบ้านที่แบบเขาเรียกว่าประจันหน้ากับเสานี้นะ
ค่ะ อืม
เสียหายรุนแรงมาก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาคุณมองไปแบบหน้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย หมู่บ้านไหนหรือบ้านไหนที่แบบด้านหน้านี่ปะทะเสาเนี่ยมันจะเป็นแบบพาโนรามา180องศา
อืมอืม
ครับ
เพราะว่าเขาไม่สามารถสร้างบ้านฝั่งนู้นได้ไงเขาถึงไปสร้างเป็นสนามเด็กเล่น
ค่ะ
อืม
เป็นบึงน้ำแทนของหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านที่อยู่ฝั่งนี้ถ้ามองเห็นเนี่ยมันเห็นแบบ180องศา
ครับ
โดนหมดว่าจะมีกี่เสากี่เสาที่เขาเว้นมาเนี่ยโดนหมด
อ่า
รุนแรงมาก
ค่ะ ก็เนี่ยกรณีเนี้ยที่ท่านอาจารย์บอกว่าพอยุคเก้าเนี่ยอยู่ต่อไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
อยู่ต่อเลยไม่ได้อีกแล้ว
คือยุค8อย่างที่อาจารย์กล่าวว่าเวลาเป็นธาตุดินเนี่ย
อืม
ยังพอช่วยได้
ค่ะ
แต่พอยุค9 9เป็นไฟมาเสริมกับสภาพแวดล้อมที่เป็นไฟมันไฟเบิ้ลเบิ้ลเข้าไปอีก
อืม
อืม
เสียหายมากท่านอาจารย์ไม่ให้อยู่เลยท่านสั่งให้ย้ายทันที
ค่ะ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะที่ว่าบางทีเนี่ยสู้ไม่ไหวหรอก
ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับ
มี FC ถามมาเล็กๆเมื่อกี้เราเรียกเสาไฟฟ้าอันนี้ว่าอะไร
หอไอเฟล
เออ
เอออ้าวแล้วที่ปารีสหอไอเฟลนั้นล่ะมีลักษณะเป็นแบบนี้ไม่เสียหายเหรอก็คืออยากจะแบบ
มันไม่ใช่เสาไฟฟ้า
เอ
เขาไม่ใช่เสาไฟฟ้าก็เป็นโครงสร้าง
มันเป็น symbol
โครงสร้างโครงสร้าง
สัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
เออ
เป็นโครงสร้าง
ที่ อันนั้นน่ะดังทั่วโลกเลย
ไอ้นั้นบางทีอาจจะเป็นชัยภูมิพิเศษด้วยซ้ำ
เออมันก็ต้องดู
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงอ่ะ
ใช่
เออ
อันนี้ต้องแยกแยะนิดนึงไม่ใช่ว่าเห็นรูปร่างเหมือนกัน
เขา
ครับ
ไม่ได้ใช้สิ่งนี้เป็นแบบเป็นเส้นทางผ่านของกระแส
ไฟ
ใช
ไฟ
มันต้องอยู่ที่วัตถุประสงค์
่ ครับ
ใช่
อ่าค่ะ เคลียร์และเข้าใจนะจ๊ะว่าไม่ใช่ว่ารูปร่างอันนี้จะเป็นแบบหอไอเฟลได้
อืม ใช
ไม่ได้จะทำให้คุณมีชื่อเสียงอยู่ในอะไรที่มัน
่ ใช่ใช่
ในชัยภูมิที่มันดี
ใช่
จบมาทีนี้เรื่องที่ลุงจะกล่าวในวันนี้ ทำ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 ท
อืม จะบอกให้ฟังเรื่องนี้ดีกว่าเอาเรื่องนี้เรื่องนี้
ำไหนไหนไหน เออเอา
ไม่ใช่เพราะว่า
สารบัญเยอะ
บาง ไม่ใช่เพราะว่าบางเรื่องพออธิบายปุ๊บมันเป็นแบบต้องคนที่เรียนมาก่อนหน้า
อ๋อ อ่
โอเค
นี้
า
อ่ะ
มันเขาอาจจะไม่เข้าใจเพราะนี้ก็ต้องเอา
ลุงแคร์แล้วเนี่ยลุงแคร์
อืม
ลูกศิษย์ที่ดูอยู่
สุดยอดสุดยอด
ว่าไม่ใช่อยู่ๆจะแบบโผล่ ทะโลโถทิม
โปรด เออ
จโรโตทิม
เออ อ่ะ
เรามาพูดถึงว่าพอครบปีใหม่ทีหนึ่งเนี่ยท่านอาจารย์เคยแนะนำว่า
ค่ะ
เราต้องรู้จักล้างพลังในพื้นที่
โอ้
บ้าน
เกือบลืม เป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่ง
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราคุยแล้วตั้งเคล็ด
อ่า
อ่า
ทำนู่นทำนี่ติดยัน
ค่ะ จ้า
ไปไหว้ครูแต่ลืมไปว่าบ้านเราเองก็ต้องฟื้นฟูพลัง
เออฮะ อืมจริง
เพราะเราใช้พลังมาทั้งปีแล้ว
นะ ใช่ นะเพราะฉะนั้นการล้างพลังในบ้านเนี่ยมันมีหลายวิธี
ค่ะ
วิธีง่ายที่สุด
อืม
คุณตาโต
จ๋า
คุณเลย ง่ายสุด
เอาพี่เอาตัวไปล้างเหรอ
บ้านพี่
อ๋อโอเคโอเค
เอาที่ตัวนั้นเลยอ่ะ
ใช่ นั่นแหละ ฟิว
ใครเป็นดัมเมเยอร์เป็นกองเชียร์สมัยเด็กสบายเลย
นั่นคือการปรบมือ
อืม
ปรบมือคือการล้างพลังนี่เราไปเริ่มต้นยืนที่ประตูบ้านเรา
อ่า
นี่ไม่ต้องเป็นจังหวะอย่างตาโตก็ได้นะ
แล้วก็เดิน ตามเข็มนาฬิกาไป
ใช่
แล้วปรบมือไปเรื่อยๆ คุณปรบมือเวลาคุณปรบมือคุณจะร้องเพลงไปด้วยก็ได้แล้วแต่
เออ
ใช่
คุณชอบ
อ่า
ให้เกิดเสียงดัง
อืม
การเดินที่คุณเดินตามเข็มนาฬิกาไป
อืม
บ้านคุณมี2ชั้น
ค่ะ
เจอบันไดขึ้นเลย
อืม
ก็ไปตามแบบเลียบไปเรื่อยๆเลียบไปเรื่อย
ไป ค่ะ
แล้วก็ลงบันไดมาใหม่
ๆลงบันไดก็ลงมาใหม่แล้วสุดท้าย
แล้วก็เวียนเวียนไป
มันก็จะมาจบที่
ประตู
ประตู
อ่า
ใจสุข
นอกจากการปรบมือก็คือ
อ่า
ร้องเพลง
อ่า
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสจิตใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่อ่ะเพลินเพลินเพลิน
อันนี้นี่ครับผมบอกเลยนะครับท่านต้องการให้คุณตาโตไปรับพลังที่ว่า
เออ อ่ะ
คุณติดต่อเข้ามาได้
ถ้าร้องผิดกลับไปที่ประตูใหม่เริ่มใหม่
กลับไปที่ประตูใหม่มาเดินอีกรอบ
เริ่มใหม่
เออ
นะคุณเชิญคุณตาโตไปทำพิธีให้ได้
เออ
เออ
นะก็คือร้องเพลงไป
โอเค
เมื่อถ้าเกิดคุณไม่ร้องเพลง
อืม
ก็
ตบมือไป
ก็ต้องเออ
ปรบมือ
จ้ะ
ใช่
ปรบมือร้องเพลงแล้วก็ ใช้วิทยุ
เออ
อ่า
speakerphone
อ่า
อืม
นะคุณก็ ไปอัดเพลงนะ
โอ้วันนี้เหมือนมีเทศกาลมีงานเลี้ยงฉลองที่บ้านคุณเลยนะเนี่ย
คุณก็ ไปอัดเลยเพลงเนี่ย
เออ
ปีใหม่
วันนี้วันดีปีใหม่อ่ะ
อ่า
ก็เปิดคอไป
เออเออเออ
อันนี้ไม่ต้องเดินแล้ว
จ้ะ
ตั้งไว้
เออฮะ
ให้เสียงมันดัง
ให้เสียงมันกระจายไปถึงตรงไหนมันก็ล้างตรงนั้นอ่ะ
เออ อ่ะ
เออ
นะ
บ้านคุณนะ
นะเสร็จแล้วที่สามที่ต้องเดินอีกก็คือใช้ควันธูปปรมาจารย์
อ่ะ อ่า
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ลูกศิษย์รุ่นเกา
รู้จัก่ อันที่สี่คือใช้ระฆัง
ๆอืม
ระฆังก็นี่มีหลายอย่าง
ค่ะ
ครับ
ระฆังกิ้งกองกิ้งกองกิ้งกอง
ดูนี่ดู
ระฆังผีกองกอย
<laughs> ไม่ระฆังปรมาจารย์ก็มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยก็คือสั่นอย่างนี้
อ่า
ไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ต้องโอ้มณีปัตเมหุมโอ้มณีปัตเมหุมไป
อืมอืม
ครับ
ลืมไป ท่านที่ลมควันธูปคุณก็ต้องท่องโอมณีปัตเมหุมไปด้วย
อ่า
อ่าตบมือก็โอมณีก็ได้
ได
ได้คือถ้า
อ่าโอเค
้
คุณคิดเพลงไม่ออกไง
อ่าก็โอมณีไปลงไป
อ่าโอ้อ่า
นะแล้วก็มีอีกอย่างก็คือเป็น
ค่ะ
ชาม
ค่ะ
ล้างพลังของที่เด็ด
อ๋อ
ที่ใช้ไม้หมุน
ปึ้
ปอง
ง
แล้วก็หมุนเอาหมุนเอา
แล้วก็เคาะแมง
แล้วก็หมุนเอา นะฮะ
อืม
นะแต่ถ้าเกิดบางท่านบอกทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมีผู้ใหญ่อยู่ในบ้าน
อืม
ครับ
ส่งเสียงดังท่านตกใจปีใหม่
อืมอืม
ทำไม่ได้
จ้ะ
ตั้งชามเกลือ
อืม
สี่มุมบ้าน
ค่ะ
อืม
ตั้งเลย ไม่ต้องไปซัด
อืม
เพราะซัด
อ่ะไม่ใช่นั่นข้าวสาร
ซัดลำบากอีก
ไม่คือมันมีเคสอีกเคสหนึ่งไงที่เราแบบใช้เกลือผสมข้าวสาร
อ่
ครับครับ
ไงแล้วก็โปรยไปตามพื้นที่ไง
า
อ่าอ่าอ่า
เวลาแบบไปอยู่บ้านใหม่ๆต้องใช้
ไอ้นั้นเหมาะสำหรับเข้าบ้านใหม่
เข้าบ้านใหม่หรือแบบไปอยู่คอนโดอย่างเงี้ยแ
เออ เออ
ค่ะ
ต่พอบ้านที่เราอยู่แล้วบางทีมันซัดไม่ได้เดี๋ยวอย่าง
อืม
โอ้
จะเป็นอย่างคุณตาโต
กวาดยากเออ
<laughs> นะอันนั้นก็คืออยากจะบอกว่า เมื่อถึงวันปีใหม่เนี่ย ความจำเป็นที่คุณต้อง อัพพลังบ้านเราอะ
ค่ะ
อืม
จำเป็นต้องทำ
อืม
บางท่านแบบ พอปีใหม่แล้วแบบลืมนึกถึงบ้านตัวเองว่าบ้านเราก็เหมือนกับเป็นบ้านที่เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะในทางฮวงจุ้ยเพราะว่า
อืมอืมอืม ต้องอาบน้ำอ่ะ
เราต้องให้พลังกับเขา
ค่ะ
ทำบ้านให้สะอาด
อืม
นะเก็บกวาดบ้านให้สะอาดแล้วก็เพิ่มพลังให้เขาโดยการเนี่ยล้างพลังให้เขาซะ
ครับ
อ่า
เขาจะได้แบบรับปีใหม่ที่ดีครับ
สดชื่นสดชื่น อ่า
อืม
อ่ะจากที่ลุงเล่าให้ฟังนั้นก็มาปิดท้ายกันด้วยภาพที่ท่านอาจารย์เคยล้างพลังให้กับบ้านลูกศิษย์รายหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม ครับครับ
ใช่
เดี๋ยวจะเปิดเสียงแบบดังๆเนี่ย เนี่ยมาถึงหน้าประตูแล้ว
ครับ
อ่ะก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ะ